All right. This is the size of the team now, our team, internationally.
อันนี้คือคือจำนวนของคนที่ในทีมนะครับในตำแหน่ง วี หก นะครับ
All right.
ตรงนี้จำนวนทีมที่ภายใต้องค์กรของเขา
twenty-five thousand, twenty-five thousand one hundred forty-one.
ตอนนี้ก็คือ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนเลยนะครับ
Again, like I always share with everybody, is that, you know what? twenty-five, uh, my direct is only twenty-one.
ตอนนี้เนี่ยคนที่เขาเรียกว่า direct กับทางคุณจอนนี่เนี่ยมีแค่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
Not two hundred, not three hundred.
ยี่สิบเอ็ด คนท่านเอง ไม่ได้แนะนำคนเยอะเลยนะครับไม่ได้แนะนำสองร้อยหรือสามร้อยนะครับ
You know, I want to share with everybody and show this because this is where the power, the strength of team building income is.
อ่าแล้วที่จะโชว์ให้เห็นนะครับอันนี้คือแนะนำตรงนะครับรายได้จากการแนะนำตรงที่เกิดขึ้นนะครับที่จะโชว์ให้ดู
All right. Again, now, if we know the compensation plan only paid thirty U S D T for your direct when you're V one, right?
ที่คุณรู้ก็คือว่าคุณจะได้การแนะนำเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบดอลลาร์นะครับตอนที่คุณอยู่ตำแหน่ง
So
วี หนึ่ง นะครับ
if it's only from direct, the first twenty, I V one, after twenty-one, V two already. So first twenty should be sixty, uh, thirty dollars times, uh, twenty is six hundred.
ครับถ้าเกิดว่าการแนะนำเนี่ยจากการแนะนำตรงเองเนี่ยยี่สิบคนเนี่ยก็คนละสามสิบดอลลาร์ก็แค่ประมาณหกร้อยเท่านั้นเองนะครับ
And the, when I'm V two, the one will be forty, so my total should be only six hundred forty.
ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นตำแหน่ง V วี สอง เนี่ยการแนะนำก็คงปรับขึ้นมาเป็นสี่สิบก็คงที่อยู่ที่ประมาณแค่แปดร้อยนะครับ
ว่าเป็นยังไงนะครับตามที่ให้เยอะมากเลยนะ
Right? But look at how much I've earned in twenty weeks, twenty-one weeks.
ครับ ตอนผมบอกว่า นั่นหมายความว่าเขาเป็นแชร์ประเภทแบบคนคน
one hundred twenty-six thousand one hundred fifty-nine
ไป แต่ที่เนี่ยนะครับ
U S D T.
ถ้าได้ฟังจากคนก่อนก็จะเห็นว่า
ครับ ครับ โอเคบอกปิดไมค์ด้วยนะโอเคครับผมครับก็กำลังพูดถึงว่าถ้าเกิดเขาตำแหน่งขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดเป็นแค่แนะนำตรงอย่างเดียวเนี่ยก็คงจะได้อยู่ไม่กี่ร้อยนะครับโอเค
So twenty weeks, just in twenty weeks, now twenty-one weeks, this is what I've earned, right?
อันนี้ นะครับ
So now,
ผ่านไปนะครับผ่านไปยี่สิบเอ็ดสัปดาห์นะครับตอนนี้มาดูนะครับ
okay, continue. So what about every day?
อ่าดู ครับ
Now, every day is like this.
ตอนนี้รายได้ทุกวันนะครับประมาณนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณนี้
Right? In twenty-one days, the, uh, sorry, twenty-one weeks, not yet finished, twenty week plus, uh, twenty-one, I've earned hundred forty-six thousand four hundred eighteen. In Thai baht, it's four million nine hundred.
อ่ะ อ่ะตอนนี้เนี่ยเอ่อก็ยังไม่เต็ม ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ดีนะครับ ที่ที่เขาร่วมงานกับทาง Royal Q นะครับ รายได้รับรวมแล้วเนี่ย ตอนนี้ประมาณเกือบ ห้า ล้านแล้วนะครับ สี่ล้านเก้า
Right? So now, why, after V six, why not five thousand, why not seven thousand? Now,
อ่ะ
there is a monthly, a global dividend. Global dividend, they pay one month, one time, and that will be for the month you become a V six. I'm sharing this also because I know there are many more V six coming in. Now, that I just become a V six in November, uh, in October.
โอเค
November, they count for me whole month. So October, I don't have. November, they count whole month for me. And then December, beginning December, they give me one month, lump sum. So every month have very big bonus.
โอเค คือตอนนี้เนี่ยที่เขาแชร์ให้ดูเนี่ยเขาก็เพิ่งขึ้นตำแหน่ง วี หก ได้แค่ไม่กี่วันนะครับ แต่ว่าโบนัสที่เรียกว่า global bonus เนี่ยเขาจะแบ่ง จ่ายให้เป็นเดือนนะครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่ครบเดือนนะครับรายได้รายได้ส่ง global bonus ก็ยังไม่ออกก็จะโชว์เท่าที่เห็นนะครับ แต่ว่าทุกๆทุกๆเดือนนะครับ ก็จะได้รับรายได้จาก global bonus ซึ่งมันจะเป็นก้อนใหญ่มากกว่านี้นะครับ
So anyway, three thousand, more than three thousand dollars a day is really a very good income already. This is every day.
ครับ แต่ว่ารายได้ประมาณวันละ สามพัน เหรียญเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ใช้ได้นะครับ มันออกมาทุกวันเลยนะครับ ทุกวันเลย
Right? You see, I'll show you when I start. Huh?
เดี๋ยวเขาจะแสดงให้เห็นตอนที่เขาเริ่มนะครับ ตอนที่ตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มเริ่มเริ่มสตาร์ท
I start on the eighth of May.
อ่ะก็เริ่มต้นเดือนพฤษภานะครับ วันที่แปด
Why I don't didn't don't uh, no recruit? Uh, three days. I take three days to study and understand and really really know everything about RoyalQ.
ครับจะสังเกตว่าสามวันแรกเนี่ยเขายังไม่ได้เริ่มทำอะไรนะครับ เขาแค่พยายามที่จะเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับระบบของ Royal Q ก่อน
Alright, then I start.
หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเริ่มเริ่มทำงานครับ
Right, then I start. You see the income increase and increase and increase because
พอเขาทำก็ราย
become high rank up, rank up,
ได้ก็ตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอย่างที่เห็น
rank up, rank up, move up, then become V four,
ตำแหน่ง ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นตำแหน่ง วี สี่ นะครับ
then V five,
อ่าเราก็จะเริ่มเป็นตำแหน่ง V ห้า นะครับ V ห้า
V five,
เนี่ยตอนนี้เป็น V ห้า ครับ
then now V six. <laughs>
ตอนนี้เริ่มขึ้นตำแหน่ง V หก แล้วครับ
All right. So this is how strong and how powerful this compensation plan is.
อันนี้คือพลังของแผนการตลาดนะครับของทาง Royal Q ครับ
Right? So this is what I just wanted to share with everybody and show everybody that this is real. This is, this is our real income
ที่อยากจะ ให้ให้เห็นเนี่ยก็คือตรงเนี้ยก็คือเป็นรายได้จริงๆนะครับ
every day.
ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้ตรงนี้รายได้อย่างที่แท้จริงเลยที่เกิดขึ้น